ครับผมพี่น้องครับ เนื่องจากว่ามื้อนี้นะครับ เป็นวันอีหยังเนาะของพี่น้องชาวมุสลิมนะครับผม พอดีเพิ่นล้มงัวหลายโตนะครับผม ก็เลย นี่นะครับ ได้อานิสงส์นะครับผม เป็นเครื่องในนะครับ ที่จริงถ้าเพิ่นเฉพาะพิธีกรรมเพิ่นเฮ็ดแจกนะ เพิ่นต้องแจกให้เบิด ถ้าเฮ็ดบ่เบิดเพิ่นจะเอาถิ่มโดยการฝังดินนะครับ ก็เลยไปขอเพิ่นไว้ บอกว่าคันจะเอาถิ่มผมขอเด้อว่า เลยได้อันนี้มาเป็นเครื่องในส่วนเอ็นหยังจักอย่างแหละ แล้วก็นี่นะครับผม อีกส่วนหนึ่งก็มี นี่ เป็นตัวเดียวอันเดียวงัวนะครับผม เป็นงัวตัวผู้ครับผมพี่น้องนี่ ได้ไข่มาสองไข่เนาะ เดี๋ยวเฮาสิต้มไว้แล้วก็สิมารังสรรค์เมนูให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนะครับเด้อ ติดตามมาครับเนาะนะ แล้วก็จะได้ทำการต้มไว้นะครับเนาะ ต้มไว้มันเปื่อยก่อน เดี๋ยวเฮาจะได้มารังสรรค์เมนูให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนะครับผม นี่ ตัวเดียวอันเดียวนะครับผม ของวัวตัวผู้นะครับ เดี๋ยวจะเป็นเมนูหยังนะครับ ติดตามมาด้วยครับเด้อ ตัวเดียวอันเดียวงัวครับผมพี่น้องนะครับ นี่คือควายงัวเลยนี่ครับ ไข่หำมันเห็นบ่ ไข่หำงัว <laughs> ฝากติดตามคลิปเต็มได้ที่ช่องยูทูบครับผม ครัวอีสานอีซี่ครับ เจอกันครับ